สวัสดีครับ วันนี้ได้รับพัสดุ ครับเป็นไข่หอยปังนะครับ สั่งซื้อทางออนไลน์นี่แหละ แต่ว่า คนส่งก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันนะครับยโสธรนะครับ แพ็คมาอย่างดี มี การกระแทก ด้านบนแล้วก็ มีการกระแทก รังของไข่หอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดู วิธีการเพาะไข่หอยปังนะครับไข่หอยปัง นะครับ ก่อนอื่นเราก็เตรียม กะละมังนะครับ เตรียมกะละมัง ใส่น้ำไว้ สูงประมาณสัก สิบถึง สิบห้าเซนนะครับ อย่าเข้ากล้องตัวเล็ก เสร็จแล้วเราก็เตรียมกระถางนะครับ กระถาง ไว้ใส่ดินนะครับ ใส่ดินไว้สำหรับเป็นเป็นที่ ฝังรังไข่ เพราะว่าหอยปังนี่จะ ชอบไข่ที่ พื้นดินนะครับ เรารดน้ำให้ชุ่ม นะครับ รดน้ำไม่ชุ่มเราเราก็ เอากระถางนี้ไปวาง ลงในกะละมังนะครับเอากระถางไปวาง นะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำ ลงในกะละมังเรียบร้อยแล้วนะครับ ความสูงของน้ำนี่ เอาสักประมาณสิบถึง สิบห้าเซนติเมตรก็พอนะครับ นะแล้วเราก็เอากระถาง ดินนะครับ ที่เราเตรียมไว้ มาลงไว้ในกะละมัง เดี๋ยวขอเตรียมไปยกกระถางมาลงกะละมังให้เต็มก่อนนะครับ ดินโดนน้ำมันทรุดตัวนะครับ เอาดินมาใส่เพิ่ม ให้เต็มกระถางนะครับ เหตุผลที่ เราเอากระถาง ใส่ดิน แล้วก็ไปแช่น้ำในกะละมัง ก็เพื่อที่จะ จำลองพื้นที่ให้มันเหมือน ธรรมชาตินะครับก็คือดิน มีความชุ่มชื้น เหมือนกับดินในริมน้ำ ที่หอยปังเขา มาวางไข่นะครับ มาดูลักษณะ ไข่ หอยปัง นะครับ ห่อหุ้มแพ็คมา อย่างดีเลยนะครับ ลักษณะไข่หอยปังเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นเม็ดๆเกาะ ตัวกันเป็นก้อน เราจะเอาฝังลงไปในดินสัก ประมาณ หนึ่งในสี่ของไข่นะครับ ก็หลักๆแล้วก็คือ เราให้ไข่มีความชุ่มชื้นอยู่ ตลอดเวลานะครับ ไข่หอยปัง มันจะนิ่มๆนะครับ นิ่มมันไม่เหมือนกับ ไข่หอยโข่งใต้ที่มันจะเป็นก้อนแข็งจับตัวกันแข็งกว่า นะครับ วันนี้ วันที่เจ็ดกันยา รอดูว่า กว่าที่ไข่จะฟักนี่จะใช้เวลา กี่วันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ